ส่งขาด ส่งคือขาดแท้ เฮ็ดหยังอีกมาทำคลิปหน่อยอย่าฟ้าว คันอันตอนบ่ทำคลิปก็บ่กินเด้พอทำคลิปแล้วหยิบมากินโลด
เอ้าหนูหยิบมากินก็อย่าเพิ่งถ่ายคลิปสิล่ะ
อืมจ้าเอ็มทำคลิปหน่อยค่ะ
จ้า ได้
วันนี้ทำคลิปหลายภาษา
วันนี้เสนอคำว่า
อ่ะลืมแล้วเห็นบ่เขาเว้าไปแนวอื่น
นา
เออคิดคำอะไรไว้ล่ะเมื่อกี้ อ่า คำว่าพูดไม่ออก เหมือนพูดไม่ออกหรือไม่มีอะไรจะพูดเลยแบบ อึ้งอึ้งไปเลย
เหมือนคนทำให้เราช็อกอะไรแบบเนี้ย
เออ แล้วก็แบบ โอ้ พูดไม่ออกฉันพูดไม่ออกไม่มีอะไรจะพูดแบบเนี้ย
แบบ แบบวะ
เออ พูดไม่ออกใช่ไหมแบบ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าอะไรลูก
Speechless speechless
ภาษาเยอรมันล่ะคะ
sprachlos sprachlos
ภาษากรีก
ภาษากรีก อาฟอนอชแต่ว่าหนูจะใช้คำว่า δεν έχω άλλα λόγια ก็คือแบบ ไม่มีคำจะพูดแล้วฉันไม่มีอะไรจะพูดแล้วแบบเนี้ยคือแบบตกใจจน
อ่ะ หนูใช้คำนี้ใช่ไหม
ใช่หนูใช้แบบนี้
ดันดันเนโค
δεν έχω λόγια
ดันเนโคโลยาอืม อีสานเด้
อีสาน เบิดคำสิเว้าเบิดแนวสิเว้า
<laughs> เบิดคำสิเว้าเบิดแนวสิเว้าก็ได้แม่นบ่คือคิดโดนแท้
อืม
คิดแหน่จักหน่อยเหรอว่าติอืม
คิดแหน่จักหน่อย
<laughs> เก่งมาก ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ